ใครมีของเก่าพวกพระเครื่อง เครื่องประดับ ทองเงิน เพชร พลอย ที่ดิน บ้าน คอนโด โกดัง รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน สามารถนำมาขายอาจารย์ ไชยทรงามเกิดสิริได้นะคะ โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง ค่ะ หรือว่าแอด ไอ ดี ไลน์ สุนทร เจ็ดแปดเก้า นะคะ S U N T H O R N เจ็ดแปดเก้า ค่ะ หรือถ้าใครมีอสังหาริมทรัพย์ ราคาตั้งแต่ สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป หรือรู้จักเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าว ก็นำมาฝากขายได้เช่นกันค่ะ เจ้าของจะได้เงินจำนวนเยอะมาก ส่วนคนแนะนำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากราคาทรัพย์นะคะ